27ค่ะยังไงคะตัวนี้
ครับ vivo V27 5G นะครับผมก็เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ vivo เลยนะครับผมที่มีจุดเด่นเนี่ยคือตัวขอโชว์นิดนึงก็คือมีจุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นดีไซน์ของเขานะครับก็จะมีเป็นสีเขียวหยกนะครับแล้วก็เป็นลายหินอ่อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชัน Aura Light นะครับที่เป็นรุ่นใหม่สุดเลยครับ
จุดเด่นมันอยู่ที่ Aura Portrait
ใช่ Aura Portrait
ถ้า Portrait ถ่ายมาสวยมากจริงวิน
สวยมากครับเพราะว่าคือปกติเนี่ยมันจะเป็นแฟลชธรรมดาที่เราเคยเห็นกันเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือน ring light
อ่า
ก็คือเป็นแฟลชวงกลมนะครับทำให้แสงเนี่ยมันทั่วถึงมากกว่าในช่วงกลางคืนครับผม
อ่าฮะ
ปกติเราเป็นคนสายถ่ายรูปอยู่แล้วปะ
เออ
ใช่เราเป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้วครับแน่นอนเลยครับแล้วคือปกติเราแบบปกติต้องถ่ายแต่ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราอันเนี้ยมันทำให้เราสามารถถ่ายตอนกลางคืนออกมาสวยงามได้ด้วยเหมือนกันครับ
อ่า
ตอบโจทย์เราเลยเนาะ
ตอบโจทย์มากครับ
มันมีฟังก์ชันพิเศษอื่นอีกไหมสำหรับการตอบโจทย์การใช้ไลฟ์สไตล์
ผมว่าความลื่นไหลของมันด้วยเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยคือจะมีความลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยเวลาเราดูวิดีโอหรือว่าเราเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นเลยครับ
ความละเอียดของหน้าจอก็ไม่ธรรมดา
แน่นอนครับผมมันหน้าจอมากับหน้าจอที่ชัดขึ้นคมชัดขึ้นครับ
อ่าฮะ อ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรือว่ากำลังมองหามือถือใหม่นะครับก็ให้ vivo V27 5G เป็นตัวเลือกของคุณนะครับ
outing กัน อ่ะเพิ่งกลับมาจาก outing กันวินพีวีเป็นไงแม่เล่าบรรยากาศหน่อยวิน
ครับผม สนุกครับสนุกมากๆคือจริงๆเราไม่ได้ไป
เออ
outing มา2ปีแล้วเพราะว่าโควิดครับผมแต่ว่าพอนี้เหมือนทุกคนเขาเรียกว่าอดอั้น <laughs> อ๋ออัดอั้นเอาอีกแล้ว
อัดอัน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 
เอออัดอั้น อัดอั้นครับผมแล้วก็ได้มาเต็มที่สนุกกันครับผม
เออ
บรรยากาศเออ
ทุกคนจัดเต็มมากเลยวิน
ใช่แบบ costume เอยอะไรเนี่ยมีการแบบแข่งประกวดชุดก็
อ่า
รู้สึกดีครับสนุกสนุกมากๆเลยครับและ enjoy
คู่เราใช้มาในทีมไหน
อะไรครับ
คู่เรามาในทีมไหน
ธีมย้อนยุค
อย่า
ใช่ <laughs>
กลับไปหาสารวัตรเหรอกับตาเหรอ
คือมันไม่ได้นานมากแต่มันเป็นตำนาน
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเราเอาชุดนี้แหละเออ
อ่า
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
อะไรนะ
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
ตอนที่ชุดใช่ไหมครับโอ้ทุกคนแบบเต็มที่มากจัดเต็มยิ่งใหญ่มากอย่างพี่เจนนี่ก็เอาจักรยานมาจากกรุงเทพเลยครับผม
เออ
สำหรับวินว่าคู่ไหนแบบ เล่นใหญ่ ในบ้าน
โอ้โฮจริงๆชอบหลายคนเลยนะอย่าง พี่บอยก็แต่งเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี มีพี่อีกคนหนึ่งแต่งเป็นพี่ลูกเกดในปกใช่ไหมเป็นปกสมัย Image สมัยก่อนครับเรียกว่าทุกคนแบบจัดเต็มแล้วก็เต็มที่มากเราเหมือนเบามากๆไปเลยครับผม
น้องๆในค่ายเหมือนจับปูใส่กระด้งนะ น้องๆไม่เหมือนในค่าย
<laughs> ก็สนุกดีครับสนุกดีครับเขาก็เข้ามาชวนคุยกันเล่นกันปกติครับ
ก็หาโอกาสยากเนาะที่จะรวมตัวกันอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่ผมว่ายากมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอิเวนต์ที่ทุกคนในแกรมมี่น่าจะรอคอยครับผม
ใครแสบสุดอะฮะในกลุ่ม
กลุ่ม
ตัวขี้แกล้งชอบแกล้งอะไรเงี้ย
ชอบแกล้ง
ชอบอำอะไรเงี้ย
ชอบอำเหรอครับอืม
คิดหนักขนาดนั้นเลย
เออก็คิดนาน
<laughs>
แต่ทุกคนเป็นหมดเลยหรือยังไง
ก็หลายคนนะทุกคนก็แบบมีความแสบในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแสบหมด อ่า แล้ว
ครับ
ของเราเราเป็นยังไง
ครับของผมก็ผมอยู่นิ่งๆครับ
เอาจริงอ่ะ
ผมรักสงบ
<laughs> อ่ะของขวัญ
เอาถามของขวัญแหวนที่
เออ
ครับ
ใบซื้อให้หน่อย
ที่ไปให้แฟน
ใช่แหวนก็จริงๆอย่างที่บอกไปคือเขาให้เราหลายอย่างนะเขาให้มาเป็นคือตอนนั้นเราไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วเราเข้าไปที่
อ่า
shop หนึ่งแล้วทีนี้ผมก็กำลังเลือกของผมอยู่เพราะผมแบบอยากมาร้านนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาเขามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วปรากฏเข้าไปเขาก็เห็นแบบผมชอบมากแบบได้นู่นได้นี่เขาเลยอ่ะพี่ให้ budget เท่านี้อยากได้อะไรเลือกเลย
อ่า โอ้
โอ้เราก็แบบโอเค
<laughs>
พอไหมคะพอไหมคะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ฮะ
พอ
เนาะ
ไม่ปฏิเสธเลย
ไหม
อันนี้คือเขารู้อยู่แล้วเราอยากได้แหวนเราอยากจะซื้อแหวน
ไม่คือเขาอะถามผมก่อนว่าผมอยากได้อะไรเพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบอยากได้อะไรที่มัน ไม่แพงเกินไป
อ่า
เราก็เลยยังไม่รู้เราก็เลยเก็บไว้ก่อนแต่ว่าพอไปถึงที่ร้านเนี้ยมันสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบได้จังหวะพอดีซื้อให้เรา
ไม่ไม่ใช่ อ่า อ่า จริงๆ จริงๆ accessory มันมีหลายๆรูปอย่างที่จะมาซื้อได้แต่ทำไมเราเลือกเป็นแหวน
ครับ เออได้ยินแล้ว <laughs> ไม่คือผมอะอยากได้แหวนมานานแล้วอยากได้แหวนที่มันเป็นเพชรแบบ
ทำไมเอ่ย
อ่า
รอบๆแบบมานานแล้วแล้วก็ประจวบกับที่เราเห็นที่นั่นพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช่เลยได้เลย จัดเลย
พอจิ้มปุ๊บก็คือฝั่งนู้น say yes เลย
เซฮะหมายถึงว่า say yes ที่ซื้อให้ครับผม
ซื้อให้ไง
มันถูกใจเพราะมันมีเพชรเหรอวินมันมีเพชรล้อมรอบเลย
มันถูกใจที่เขาซื้อให้ด้วย
อ่า
เออ แล้วก็ถูกใจที่มีเพชรอย่างที่บอกแหละคืออยากได้แบบอันที่เป็นเพชรมานาน
อ่า พอเจ้าของเขาเห็นแบบว่าเอ้ยเราเลือกรูปแบบนี้เขาว่าไงบ้างเขามีคอมเมนต์มาไหม
เขาก็ไม่คอมเมนต์เขาก็ให้เราเลือกตามที่เราชอบเลยครับเออใช่
แล้วเราใช้เต็มวงเงินเลยไหมคะที่เขาให้
เกินนิดหน่อย
<laughs> ส่วนเกินยังไง
เกินจ่ายเองเหรอคะวิน
เออส่วนเกินใจ
ส่วนเกินจ่ายเอง
อ่า
มีอะไรบ้างที่เขาบอกให้หลายอย่างนอกจากแหวนยังมี
ก็คือมีสร้อย
อ่า
หลายเส้นเลยแหละครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าด้วยใช่คือ เราไปร้านแรกใช่ไหมครับที่เราไปได้แหวนได้พวก accessory มา budget มันยังเหลือไง
อ่า
ผมก็เลยลากพี่เขาไปอีกร้านนึง
อ่า
สักหน่อย
<laughs> ไปร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เลือกเป็นนะเนี่ย
แล้วเออ
<laughs>
เราให้อะไรเขามาคืนบ้างเออ
ใช้เงินเป็น
อะไรนะ
แล้วเรามีของขวัญอะไรให้เขาบ้าง
ของขวัญให้เขาเหรอครับ
ทริปเนี้ยทริปเนี้ยทริปเนี้ยมีแบบเอ้ย้
โอ ยมีเลี้ยงราเมงไป
อ่า
เลี้ยงราเมงไป
คุ้มค่า
เรียกว่าได้ช้าแต่ได้นะ
เออ
<laughs> เออ
เนาะปีนี้
เออ
ใช่เพราะว่าคือเขาก็ถามผมมาตลอดอยู่แล้วว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรเราก็ยังคิดไม่ออกสักทีแบบ ก็เลยรอจังหวะนี้พอดี
อ่าฮะ
อยากขอบคุณความใจป๋าของเขาไหมคะ
ครับก็ขอบคุณมากๆครับผมปีหน้าจะเป็นอะไรก็
ไปอีก
<laughs> รอ
เดี๋ยวจะไปของเขาก่อน
นึกของปีหน้าแล้วนะ
คิดไปแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> นึกรอแล้วนึก แล้ว
เยอะมากวินนะ
อะไรนะครับ โอ๊ย
นะ โอ้โหเยอะจริง
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าข้อมือยังว่า <laughs> ล้อเล่น <laughs> มาอีกแล้ว
บอกเขาผ่านสื่อเลย
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
มาแล้ว
<laughs> ไม่ครับอะไรก็ได้ครับจริงๆอะไรก็ได้เลย
เรื่องงาน
อีกเรื่องหนึ่งพอลงรูปคู่แล้วก็ไทำลายแตกแตนเหมือนกันนะคะ
อะไรนะ
การลงรูปคู่ของเรานี่ทำให้แบบ Twitter แตกแตนมาก
อ๋อรูปคู่อ๋อครับผม
เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำไหมเมื่อกี้
อะไรครับ
ไปอาบน้ำมาเหรอ
ใช่ครับเช็ดตัวเลย
เอา moment รูปคู่
ไม่ได้ลงนานแล้ว
ครับ
เออ
เนาะ
รูปคู่
เออไม่ได้ลงกันนานแล้ว
ครับผมผมว่าเป็นรูปคู่ที่หาดูได้ยาก
เออ
มากๆ
มาหาดูแลยากเพราะว่า
<laughs> ไม่คือผมเล่าเหตุการณ์ว่าผมนั่งถ่ายรูปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบถ่ายด้วยแล้วก็เดินมาเหมือนที่เห็นในรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แป๊บเดียวก็เดินออกก็แกล้งกันเล่นๆไปเลย
อ่า เออ อ่าฮะ เฟรมเราสวยไงตรงนั้นน่ะ
ใช่ <laughs> แล้วก็มีคน snap ทันพอดีด้วยก็เลยแบบเออเอามาลงดีกว่า
มันเป็นก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นของที่หายากมาก
อะไรครับ
มันเป็นของที่หายากมาก
rare item
รูป
ใช่เป็น rare item เป็น rare item
ไปเอารูปไปไหนเนี่ย
นานๆทีจะได้เห็นเนาะ
ใช่ครับ ใช่นานๆทีมันถึงแบบมีความสำคัญไงครับใช่ไหม
เออ
มันมีเหตุผลของการที่ไม่ค่อยมีอยู่
ครับผมใช่มันมีคุณค่า
อ่า
ใช่มันมีคุณค่า <chuckles>
อ่ะ
อ่ะกับกิจกรรม
แฟนมีต
fan meet
ครับ
F4 เมื่อกี้คือเสร็จหมดแล้วใช่ไหมลูก
F4 แล้ว
ใช่ครับจริงๆคืนนี้ก็จะบินแล้วครับผมไปเกาหลีครับก็จะเป็นประเทศสุดท้ายของ F4 นะครับผมก็เรียกว่าปิดเอเชียทัวร์
อ่าฮะ อ่า อ่าฮ
อ่า
นะครับผม
ะอืม
หลังจากจบกิจกรรมของ F4 แล้วจะมีอะไรต่อมันจะมีของคู่ของเราใช่ไหม
ก็จะมีคู่ครับมี
อ่าฮะ
Side by Side ครับที่จะไปทัวร์เริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเลยครับผม
อ่า อ่าฮะ
เอเชียเหมือนกัน
เอเชียเหมือนกันกี่ประเทศอะทั่วเอเชียเลยเหรอ
เอเชียเหมือนกันใช่ เท่าที่ได้ยินมา10ประเทศ
อ่า
ใช่แต่เหมือนว่าจะมีนอกเหนือเอเชียด้วยครับผมต้องรอติดตามกัน
อ่าฮะ
เออ
แล้วถ้าจบหมดทุกสิ่งอย่างแล้วจะมีมีเดียวของเราใช่ไหมในประเทศไทย
เดี่ยวของเราละ
รอติดตามนะครับ
อ่ารอติดตามไปแล้วโอเค
<laughs> รอติดตามนะครับ
จริงๆแฟนแฟนเขาคาดหวังแหละว่าเราจะต้องมี
ใช่
สักครั้งหนึ่งในบ้านเราอย่างเงี้ย
ใช่ผม ก็อยากมีผมก็อยากมีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ timing รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเต็มที่
เรา เราไม่คิดบ้างบ้างหรือยังบ้าง
วาง
หมายถึงว่าวางตัว
แผนวางว่าเออรูปแบบจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยัง
วางใช่วางเรื่องไว้
มีใน plan แล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลง
ไง อ่า
detail ขนาดนั้น
อืม
ใช่
เอาจริงๆกดดันไหมเพราะหลายคนเหมือนแบบรอคอยเนาะแบบไปเดี่ยวที่ต่างประเทศมาแล้วแต่บ้านเรา
ประเทศไปแล้ว
อืม
ยังแบบ
เออยังไม่มีเลย
เหงาเหงา
ใช่ก็กดดันกดดันมากแต่ว่าผมว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเราสามารถ create อะไรก็ได้ที่แบบเราอยากจะทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นตัวตนเรามากที่สุดครับผม
เอาง่ายๆว่าการันตีว่าถ้าจัดบ้านเราคือจัดเต็มแน่นอน
แต่เต็มแน่นอนครับ
นะแฟนคลับไม่ผิดหวัง
แน่นอนครับแน่นอน3วันเลยเหรอ
เออเออใช่มันเดียวอาจจะไม่พอ3
<chuckles> จะมีคนมาดูไหม
วัน 3 คืน
โอ้โฮโอ้
เออ
ครับขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
โอเคผลงานซีรีส์หน่อย
มีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆใช่ไหมคะวิน
อะไรนะครับ
มันมีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆอยากให้มีเร็วๆอะไรเงี้ย
แฟนมีตใช่ไหมครับใช่ๆคือเราก็อยากมีเหมือนกันแต่ว่า timing เนี่ยอาจจะต้องรอดูจังหวะที่มันเหมาะสมมากจริงๆนะครับ
หรือมันต้องหมดแบบทัวร์เอเชียทัวร์รอบนี้
ชื่อทุกอย่าง
ด้วยใช่ด้วยครับเพื่อแบบเวลาซ้อมของเราด้วยอะไรอย่าง
ก่อนใช่ไหมอ๋อ
อา
เงี้ยครับ
แต่ว่าปีนี้ก็ยังไม่เห็นซีนเพราะ
กินระยะเวลายาว
เออ
เออ10 ประเทศของเธอน่ะ
ใช่ๆผมว่าน่าจะไม่ใช่ปีนี้น่าจะไม่ใช่ปีนี้
อา
อ่า
ปีนี้เหรอครับนั่นน่ะสิครับ
เออ
<chuckles> แต่ว่า
รับงาน
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปไหนครับผมเพราะว่าว่างอยู่
คือช่วงสงกรานต์นี่เป็นช่วงเบรกใช่ไหมไม่ได้รับงานไว้
ใช่เบรกครับใช่
อะฮะ
เรียกว่า
เพราะว่าตอนแรกจะรับงานเหมือนกันแต่ว่าพี่อีทก็บอกว่าทุกคนในทีมคือช่างหน้าช่างผมเขาหยุดกันหมดเลยนะเราไปเราแต่งหน้าเองทำผมเองนะ
ก็ถือโอกาส อา ให้แต่งหน้าเองแล้วล่ะ <chuckles>
ก็งั้นให้จัดการ
<laughs> ใช่ก็เลยต้องหยุดด้วยเลยแล้วกัน
อา
เออ
เรียกว่าเป็นการพักผ่อนเติม
ใช
ชาร์จแบตให้กับตัวเอง
่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะซีรีส์ล่ะก็จะ
ที่
on แล้วใช่ไหม
ใกล้ออกแล้ว
ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่
กับใบเฟิร์น
อ่
ฮะ
ใช่ครับ
า
Enigma ถ่ายทำอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
กำลังถ่ายทำอยู่แต่ว่าเห็นจะ on ช่วงกลางๆปีครับเดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีว่าเป็นช่วงเวลา
อ๋อกลางปีเลยเหรอ กับใบเฟิร์น
เออที่เล่นกับใบเฟิร์น
ที่เล่นกับใบเฟิร์นเปล่าลูกซีรีส์เรื่อง
ที่เล่นกับพี่ใบเฟิร์นคืออีกเรื่องหนึ่งครับจะอยู่ปลายปีเลย
เอาอีกเรื่องหนึ่งไอ้
อ๋ออันนั้นไป
อ๋อนั่นปลายปีเลยแต่ที่เรื่องนี้ที่เขาใช้ปลาย
ใช่ อันนี้กลางปี
กลางปีเล่นกับใคร
ใช่
น้องพี
น้องพี
อ๋อน้องพรี
อะไรครับ เสียดายเสียดายเสียดายมากคือตอนแรกที่เรารู้ว่า4ตอนเราก็แบบมีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับแล้วว่าแบบเฮ้ยพี่อยากได้ให้มันมากกว่านี้หน่อยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลงตัวด้วยบทสรุปว่าแบบเออมันเป็น4ตอนที่แบบเนื้อหามันแน่นมากแล้วมันสนุกมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามันอาจแบบมีตอนไปมากกว่านี้มันอาจจะไม่ได้เนื้อหาแบบนี้เรื่องราวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอตอนละ2 ชั่วโมง
อะไรนะครับ
ขอตอนละ2 ชั่วโมง
2 ตอนละ
ตอนละ
สี่ตอนอ่ะตอนละ2
2 <laughs> โอ้โฮ
ชั่วโมง
เออแต่ว่ามันต้องสนุกจริงๆเพราะขนาดว่าเราเป็นคนเล่นเองยังบอกว่าอยากให้มันเพิ่มตอนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่จริงคือสนุกมากจริงๆว่าเราตั้งแต่เราอ่านบทอ่านทรีตเมนต์อ่านทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดูอยากรู้ตอนต่อไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า spoil อะไรได้บ้าง
สปอยล์ไม่ได้เลย
อ่า
จริง
<laughs>
spoil ก็คือรู้หมดเลย
ใช่สปอยล์ไม่ได้เลย
เออ
ครับ ครับ
เจอน้องจริงอีกรอบหนึ่ง
อะไรนะ
เรื่องนี้ได้เจอน้องจริงอีกรอบ
ใช่ได้เจอน้องภีมอีกรอบก็เรียกว่า
ตอนนี้หมดแล้วนะ
เล่นเคยเล่นกันมาแล้วแล้วแบบรู้ใจกันอยู่แล้วว่าแบบจะเล่นยังไงอะไรกันก็ get along ได้ดีมากๆครับร่วมทำงานได้ดีมาก
ปิดจบแล้วนะ <chuckles> โอเคค่ะทุกคนแค่นี้ค่ะพี่
ๆขอบคุณนะครับ
อินเตอร์นิด